ร่วมถกร่วมซักโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
กลับมาที่ยิ่งถกกนกซักในช่วงนี้นะครับก็
พูดค่ะฉันรอ
<laughs>
ฉันต้องการข้อมูลค่ะว่าความอ้วนของเดียนมีปัญหาอะไร
เอาเป็นว่าพูด อันนี้มันมาจากบทสำรวจของทางฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลอาจารย์กิติสรณะเจริญพงษ์ท่านไปทำโครงการประเมินติดตามสภาพแวดล้อมด้านอาหารนะฮะก็มีไปสำรวจกลุ่มตัวอย่างประชากร ทั้งประเทศ สี่พัน กว่าคนนะครับแล้วก็แบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่มีน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ปกติกลุ่มที่มีน้ำหนักเกินกลุ่มที่มีน้ำหนัก อ้วน สามกลุ่มนะฮะ
เกินก็อ้วนเหมือนกันแหละทำไมจะต้องมานั่งเกินแล้วก็ยังมีอ้วนอีก
ไม่ไม่ไม่ น้ำหนักเกินน้ำหนักเกินก็ไม่ถือว่าอ้วนแล้วก็มีน้ำหนักเกินจนถึงขีดขั้นเรียกได้ว่าอ้วนเลยนะฮะแล้วก็ดู
และอย่างฉันจะอยู่ในระดับไหน พาดพิงมีเคืองนะกนก
นี่เขาบอกทั้งสามกลุ่มมีการบริโภคข้าวและผักเจ็ดชนิดนะฮะไม่มีความแตกต่างกันมากนักเวลาบริโภคข้าวกับผักนะครับแต่พบว่าเวลาบริโภคเนื้อหมูไก่เนื้อเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนโดยพบว่าคนอ้วนและคนน้ำหนักเกินบริโภคเนื้อหมูไก่และเนื้อเนี่ยมากกว่านะฮะ
ก็ไม่เห็นต้องวิจัยเลยมันก็เป็นเรื่องปกติใครกินสัตว์มากมันก็ต้องอ้วนกว่าคนกินแต่ผักอ๋อต้องวิจัยเหรอคะ
มากกว่า เรื่องการโภชนาการมีส่วนสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมและปัญหาโลกร้อนทางอ้อมโดยพบว่าร้อยละยี่สิบถึงสามสิบมาจากกระบวนการผลิตอาหารนะเริ่มตั้งแต่ต้นทางจนถึงกระบวนการแปรรูปกว่าจะไปถึงผู้บริโภคซึ่งเป็นคนน้ำหนักเกินและคนอ้วนพูดง่ายๆว่าเขากำลังจะบอกว่าการโภชนาการเนี่ยมีส่วนทำให้โลกร้อนนะฮะ
เพราะว่าเราไปปรุงอาหารไปแปรรูปอาหาร
ใช่
โลกเลยร้อน
โลกเลยร้อนมาจากกระบวนการผลิต
งานงานวิจัยอันนี้ออกมาเสร็จนะคะอีพวกคนอ้วนก็ไปยืนเล็มหญ้าเป็นวัวมันควายดีไหมคะไม่ต้องทำให้โลกร้อน อ๋อเหอะยังกับอีผอมๆมันไม่กินอาหารแปรรูป
เขา
อย่านะคะเดี้ยนเคืองค่ะ
<laughs> โอ้โห ทำไมวันนี้ตอนนี้เดือดดาลมาก
มันมาแตะถูกสรีระเดี้ยนรับไม่ได้ค่ะ
เดือด เดือดดาล ไม่น่าโปรยกูไม่น่าโปรยตอนต้นเลย <laughs> ดูเดือดดาลมากนี่นะฮะเมื่อคนอ้วนและคนน้ำหนักเกินมีพฤติกรรมการบริโภคที่มากกว่าจึงมีแนวโน้มทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้มากกว่านั่นเองนะฮะถ้าไม่เร่งดำเนินการแก้ไขอนาคตยังส่งผลให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังตามมาอีกด้วยนะครับ
เดียนว่านะคะถ้าคุณจะโฟกัสนะคะให้มากกว่านี้ก็คงทำได้ค่ะคนอ้วนหายใจถี่นะคะคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเยอะก็โลกร้อนนะคะจะทำทุกอย่างค่ะอีหน่อยหายใจก็ผิด
อาหารบางอย่างเนี่ยก็นำเข้ามาจากต่างประเทศการขนส่งก็ทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์อาจารย์ก็ทราบนี่ไง
ถ้าหากว่านำเข้าจากต่างประเทศเสร็จแล้วก็มีผลเรื่องการเดินทางการขนส่ง
เออ ใช่
ก็หมอบอกให้เดียนกินโอเมก้าสามเดียนต้องได้จากปลาแซลมอนประเทศไทยเลี้ยงแซลมอนที่ไหนคะเลี้ยงในคลองหลอดเหรอคะแล้วผอมๆขอโทษนะคะอย่างกับไม้เสียบผีอย่างเงี้ยกินแซลมอนไหมคุณ
เออ อาจารย์ก็เลยจะบอกว่านี่ยัดเยียดความผิดให้คนอ้วนใช่ไหม
กินไหม เรียนว่ามันไม่ใช่อะค่ะอย่าบอกว่าคนอ้วนจะต้องกินโน่นกินนี่เยอะแล้วมันทำให้โลกร้อนนะคะ
โลกร้อน
โลกร้อนเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะเดียนไม่ปฏิเสธตรงนี้อาจจะเป็นเพียงแค่มีส่วนแต่ส่วนมันเล็กมากจนกระทั่งอย่าจับมาเป็นประเด็นเลยไหมคะขอโทษนะคะโรงงานถลุงเหล็ก
อ่า อ่า อ่า
ทลายภูเขามาทำปูนซีเมนต์
อืม
ตัดต้นไม้มาทำเป็นกระดาษ
อืม
อีสิ่งเหล่านี้ทำให้โลกร้อนยิ่งกว่าไหมคะ
อ่า
ทำไมไม่วิจัยสิ่งเหล่านี้มาวิจัยอะไรกับสรีระเดี้ยนอ้วนไปหน่อยแล้วเดี้ยนทำให้โลกร้อนเดี้ยนเสียใจนะคะ
ซึ่งมีส่วนทำให้โลกร้อนแต่มันน้อยมาก
แต่ไม่เคยวิจัยเลยเหรอคะว่าคนอ้วนอย่างเดี้ยนทำให้เกิดความพึงพอใจกับคู่ชีวิตไหมเดี้ยนมีเนื้อหนังที่ดูอบอุ่น
เฮ้ยอาจารย์นี่เขาพูดเรื่องโลกร้อน
ช่วยป้อง ช่วยป้องกันนะคะไม่ต้องใช้ฮีเตอร์ในหน้าหนาวเดี้ยนอุ่นเสมออย่างเงี้ยค่ะเดี้ยนช่วยทำให้ประหยัดพลังงานนะคะถ้าคุณบอกว่าแปรรูปอาหารแล้วก็ทำโน่นทำนี่ปรุงอาหารมันทำให้โลกร้อนทำไมคุณไม่มาศึกษาและวิจัยล่ะคะว่าการแปรรูปอาหารที่ทำให้ใช้พลังงานน้อยทำอย่างไร
อืมอืม
คุณไปแก้ที่ต้นตอสิคะอย่ามาแก้ที่คนกินอย่างเดียนดิคะแล้วถ้าเกิดคุณวิจัยมาคุณทำแปรโลกแปรรูปแล้วเดียนไม่ช่วยกินล่ะคะของที่เหลืออยู่ก็ต้องเอาไปทิ้งโอ้ยมันยิ่งเสียหายกับโลกใบนี้เดียนทำประโยชน์มากแล้วนะคะเดียนต้องกินเยอะอย่างชนิดที่เดียนไม่ตั้งใจอะค่ะ
โอ้ ช่วยกิน
ช่วยค่ะ
โอ้ยกล้าพูดโอ้ฉันต้องช่วยกิน
ถ้าเขาวิจัยอะไรออกมาเดียนก็ต้องช่วยหมูหมากาไก่เลี้ยงมาเยอะแยะถ้าเดียนไม่กินมากกว่าคนปกติเดี๋ยวหมูก็เหลือเน่าอะค่ะ
เมื่อมื้อเย็นกินอะไรอาจารย์
เมื่อเย็นไหน
มื้อเย็นที่ผ่านมาเนี่ยกินอะไร
เมื่อเย็นที่ผ่านมาล่ะคะเดียนทานสเต็กเนื้อค่ะทานตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
เออกินอะไร หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
ใช่สิคะ
แสดงเพิ่งจบไปเมื่อกี้นี่เองอะสิรายการเรามาห้าทุ่มเนี่ย
ก็ เดี๋ยวเพื่อเช็ดปากเลยนะคะ
โอ้ไม่กินยาวนานขนาดนั้น
คุณกนกคะชีวิตของคนเราไม่เหมือนกันสามทุ่มสี่ทุ่มคุณนั่งอ่านข่าวคิ้วคุณผูกโบคุณนั่งว่าคนนั้นว่าคนนี้ด่าองค์กรนั้นด่าองค์กรนี้
ไม่ใช่ ผมอ่านข่าว
แต่แต่เดียนมีความสุขกับการรับประทานอาหารตอนค่ำคนเรามันมีความสุขกับคนละแบบป่ะล่ะ
โอ้ผมจัดรายการสองชั่วโมงอาจารย์ยังกินไม่เสร็จเลยนะเนี่ย
ยากสองชั่วโมงเดียนแค่ appetizer ค่ะออเดอร์เพิ่งผ่านนะคะเดียนยืนยันนะคะว่าคนอ้วนไม่ไม่ได้ทำให้โลกร้อนเสมอไปค่ะคุณมีประเด็นอะไรไม่ชอบ
โอ้โห อ่าโอเคเราพัก พอแล้วเถอะอาจารย์นะโอ้
คุณไม่ชอบอะไรคนอ้วนหรือเปล่าคะ
โอ้ยพอเออผมขอถอนคำพูด
ค่ะโอเคค่ะ
ตอนต้น นะเฮ้ยจบแล้ว
จบค่ะ
เดี๋ยวกลับมาตอบคำถามฮะ
ช่วงหน้านะคะ
โอ้ โอเคครับ
แหม
โอ้แต่นิดนึงแบบเดือด
อะซอผอมเมียผอมแล้วแหมถ้าเป็นอ่านประเด็นนี้
โอ้ไปเป็นเมียกูแล้ว การที่ผู้หญิงไปเที่ยวบาร์โฮสนี่มันดูแปลกๆไหมคะคือหนูไม่ได้เที่ยวนะคะแต่เพื่อนหนูไปเที่ยวนางก็บอกว่าสนุกสนุกขำๆไปกันเป็นแก๊งไปเฉยๆไม่มีอะไรก็ได้ที่ผู้ชายยังเที่ยวผู้หญิงเลย
เดียนคิดว่าสิทธิของลูกผู้หญิงจะต้องเท่าเทียมกับผู้ชายมันหมดยุคหมดสมัยที่ให้เดียนมานั่งร้องเมียวเมียวเมียวเหงาเหงาเนี่ยแล้วรอให้ผู้ชายมาหาไม่ค่ะ